สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ Prima X แพรวพามูนะครับลาภมางานปังนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมว่าจะเป็นยังไงครับ ตามกันมาเลยครับ วัดสมานรัตนาราม นับเป็นศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อหลายศาสนา ทั้งพุทธ พราหมณ์ ฮินดู รวมถึงเทพเจ้าจีน ซึ่งจุดที่เราไปไหว้กันเริ่มต้นที่พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข เนื้อองค์สีชมพู ขนาดความสูง สิบหก เมตร กว้าง สิบสี่ เมตร ลักษณะกึ่งนอนตะแคงบนฐาน ซึ่งเป็นไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปปางลีลาประทานพร ที่ถือเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำบางปะกง เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ในการขอพรความสำเร็จ โชคลาภและสุขภาพที่ดี พระโพธิสัตว์กวนอิม ปางประทานบุตรที่นับว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตามความศรัทธาเชื่อว่าท่านเป็นเทพเจ้าผู้ประทานบุตรการงานและเงินทอง ท้าวเวสสุวรรณถือตะบองทอง ผู้คนนิยมมาสักการะเพื่อขอโชคลาภความมั่งคั่ง และป้องกันภัยจากสิ่งชั่วร้าย หลวงพ่อโตที่อุโบสถหลังเก่า อายุกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปี ซึ่งเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ โดยเฉพาะการขอพรในด้านการเงินและการงาน แวะพักที่ร้าน ดีเปโซคาเฟ่พร้อมทำกิจกรรมสุดพิเศษจากสปอนเซอร์ใจดีอย่างพรีม่าที่นำประติมากรรมศิลป์สำริดและงานประติมากรรมสุวรรณศิลป์ที่ออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญเชิงหัตถศิลป์จากบริษัท Panda Jewelry ผู้นำระดับโลกด้านการออกแบบหัตถศิลป์มาจัดแสดงให้ชมอย่างใกล้ชิดได้แก่ประติมากรรมสุวรรณศิลป์พระพิฆเนศวรปางเสวยสุข ประติมากรรมศิลป์สำริดท้าวเวสสุวรรณ เบบี้กเนชา พระแม่ลักษมี และเจ้าแม่กวนอิม อีกทั้งยังมีเครื่องประดับเสริมความปัง จี้ประดับเพชรสัญลักษณ์ สิบสอง นักษัตริย์ จากคอลเลกชัน Zodiac Charm รวมถึงยังมีแหวนและจี้องค์พระพิฆเนศ เรียกว่าเหมาะมากๆสำหรับสายมู และตอนนี้นะครับผมพามาที่วัดปากน้ำโจโลครับ อีกหนึ่งพิกัดนะครับที่มามูเสริมความปังนะครับ ไฮไลท์ของวัดปากน้ำโจ้โล้คือการเป็นวัดสีทองทั้งหลังแห่งเดียวในประเทศไทย สำหรับจุดแรกก็ต้องไหว้พระปางป่าเรไลพร้อมลอดใต้ท้องช้างเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อมาก็เข้าไปในพระอุโบสถพลาดไม่ได้กับการลอดใต้ฐานพระประธานเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ส่วนอีกหนึ่งจุดไฮไลท์คือการสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชองค์สีทอง ซึ่งเชื่อกันว่าท่านจะช่วยเรื่องปลดหนี้และการงานเจริญรุ่งเรือง จบแล้วนะครับสำหรับทริปพิเศษนะครับผม Prima X แพรวพามูนะครับสำหรับทริปหน้านะครับผมจะพาไปที่ไหนนะครับรอติดตามกันเลยนะครับ